อำเภอโพไซมาพ้อกับเพิ่นครับ นกกระทาหมุน แม่ค้าไก่นะครับ ที่ไหนมีตลาดใหญ่ๆเราก็ไปนะครับ นกกระทาหมุนตัวยี่สิบห้าบาท มื้ออื่นกลับไปพ้อเพิ่นอยู่ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐ มื้อนี้มาพ้อเพิ่นอยู่อำเภอโพไซครับ เราหมักดีดีเด้อครับ นกกระทาเราหมักใส่งานำน้ำจิ้มแล้วก็แซ่บเด้อนะครับ ร้านคุณไก่นะครับ แต่เราขายนกนะครับ <laughs> เออครับ คนชื่อไก่แต่เราขายนก โอ้ก็ดีได้แหละเนาะครับ ตัวละยี่สิบห้าบาท วันนี้ลูกสาวไม่มา ลูกสาวเพิ่นบ่มาครับ ก็ไปโรงเรียนนะครับ ครับวันเสาร์ก็เจอกันกับปลาหมึกย่างก็มีนะครับไม้ละสิบบาท ผู้ชายขายปลาหมึก
ไปนะครับ
ครับสิบบาท แฟนชายยี่สิบบาทมี
ไปครับเป็นไป
แฟนชายก็มีครับ นี่สิบบาทนะครับลำไยเด้อครับ ตัวนี้ลำลำไยเด้อลำไยสดเลยนะครับ ผู้บ่าวน้อยจะซื้อหยังลูก โอ้ซื้อลำไยนะลำไยนะครับ เป็นตาแสบเด้อครับ ราคาดูตามป้ายนะครับ ไม่ต้องถาม <laughs> ถามก็ได้ครับ ชานมไข่มุกครับมีครับ เป็นใหม่เป็นใหม่มีคือเก่าอ้ายสายผมครับ ขายคือเก่า
ใหญ่ยาวเสาห้าเหมือนเดิม
ครับยิบหาเหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันที่ไหน
คนเดินเขมราฐ
เขมราฐเจอกันเหมือนเดิม แซบเจ้านี่กับรสดั้งเดิมใส่กรอกรสเพชรมีครับ ใส่อัวอ้ายฝากช่องร้านค้าเขาเนี่ย
อ่าซื้อร้านมาครับ
ครับ
ใหญ่ยาวเสาห้าครับผม
โอ้ไอ้ย่าวบ่ซื้อ
ใหญ่ยาวเสาห้า
แต่ว่าเจ้าของซื้อสันบ่
ซื้อเอ็มครับ
บ่ซื้อ <laughs> นึกว่าซื้อยาวขอบคุณได้
ครับผม
ครับผม
เจอกันเขมราฐครับ
ครับ อาหารทะเลทางนี้ครับ โอ้หอยแครงเด้อผู้ชายขายอาหารทะเล คุณไม่ต้องไปถึงทะเลนะครับ เราก็บริการ
เขาบอกว่าผู้ชายขายหอย
ว่าบ่คือบ่คือผู้ชายขายหอยนี่บ่คือหลายผู้ผู้ขายหอยจังสิคือพุ่นผู้ผู้ผู้ควบคุมงานครับ
หอยบ่หอยธรรมดาหอยข้างนี่หอย
บ่หอยข้างอีกป้า
ไปข้างมีคนพร้อมที่
โอ้หอยข้างมีขนเด้อเออมันหน่วยมันต่างกันระหว่างหอยข้างหอยแครงเนาะ
แต่ก็บ่แพงนี่หกสิบบาท
โอ้รสชาติมันเป็นไงเฮามันต่างกันบ่ครับบ่หอยแครงบ่เคยกินบ่
ขายอย่างเดียว
ตัวนี้หอยแครงมันสิเป็นเลือดเนาะ
แม่นครับผม
อืมนะครับ
หลายกว่าตัวนี้สิบ่ใครมีเลือด
สดๆเลยนะครับ มาจากทะเลน้ำลึกครับกับราคาตามป้าย ถนนคนเดินอำเภอโพไซครับ ทุกมื้อวันศุกร์เปิดครับมื้อนี้ท้องฟ้าเปิด ฝนกับบ่ตกค่ำไข่อยู่ดอกเนาะขายลูกชิ้นทั้งนี้ครับ
แมงวันก็หลาย
แมงวันก็หลายบ่บ่เนี่ยมาวี่เนาะ
แมงวีก็หลาย พูดนานาหนาวคุณได้กินปลาหมึก
ครับ เออ ลูกชิ้นครับ แม่ค้าบ่ทันยอมแพ้เด้อ พัดหน้าพัดหลังเรายังสู้อยู่นะครับโอ้แม่ค้างามเด้อทางนี้เด้อ ว่าธรรมดาเด้นึกว่าจะทางเขมราฐงามโพไซแห่งงาม นี่บ่ธรรมดาบ่หน้าขาวอองตองออร่าขนาดเลย พุ่นถ้าพุ่นลี่อยู่พุ่นอยู่หลังเสื้อผ้าพุ่นครับ น้องสาวเพิ่นมาขายเสื้อผ้านะครับมาอุดหนุนน้องเพิ่นได้เด้อครับเด้อ ราคาบ่ทันเห็นอยู่
ตัวละเก้าบาทค่ะ
ตัวละยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทนะครับ เหมาก็ได้นะครับใครอยากเหมาก็เหมานะครับ นี่ ยี่สิบบาท เคฟเย็นครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม พัดหน้าพัดหลังอยู่ครับเคฟเย็น ครับบ่เป็นยอมแพ้ไรแมงวัน เคฟเย็นมีหลายโหลดวานิลานะครับสตรอเบอรี่ อันนี้เปิดให้แทงครับแทงบ่ถือจักเถื่อ <laughs>
ได้ได้ได้รางวัลที่หนึ่ง
แทงเขาไม่ได้มีแต่ให้เขาแทงร้าน
แม่น
ได้รางวัลที่หนึ่งคอยสิมาอีกนะนี่
นี้อ่ะ
ครับ อีเมลแล้วเสียเราว่าถึงแบ่งกันเด้อยายเด้อ
เด็กคอยซื้อเลยได้นี่คอยเอารางวัลที่หนึ่งซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบ่ ใส่
เนี่ย
ตัวไหนมันถือบอกแน่
หายแล้วเนี่ยหายแล้วเนี่ย
ป้าดครับไก่เสือเอามืออื่นมือฮื้อเนาะมืออื่นมือฮื้อเลขออก
แล้วแต่ดวงได้ล่ะ
แล้วแต่ดวงเนาะผมซื้อคือบ่ถือจักเถื่อไมแต่ถือกินนี่แม่ นะครับ
แม่ถือเกลืออยู่ไหน
ถือเลือกอยู่บ่แม่โอ้มันหมานนี่แม่มันหมาน
ก็ถือ
นั่นที่ล่ะ ไอศครีม แหลมทองการแพทย์ครับ นี่ไอศครีมแหลมทอง แล้วมาจากบ้านแหลมทองเลยนี่เด้อคันผมจำบ่ผิดนะ ไอศครีมกะทิสดครับบักพร้าวอ่อน โอ้รถพ่วงข้างเราเฮ็ดดีเด้อ นะครับเราเฮ็ด เฮ็ดผู้สาวหันหลังพร้อมเด้อหัวจักไปอยู่ไสผู้สาวก็ได้ โอ้เราเฮ็ดดีเด้อครับ น้ำอัดลมแล้วก็มีครับโอ้โคกวุ้นโคกวุ้น กิ้งหน้ากิ้งหลังอยู่ครับนี่คลิกโคกวุ้นครับ โอ้เราเฮ็ดดีนะครับ น้ำอารมณ์โคกวุ้นนะครับ คุณร้อนคุณก็แวะมานะครับ ผู้สาวเรียนโพไซครับ ชาไข่มุกครับ กับชาไข่มุก มีครับ โอ้เดี๋ยวกินหลายเด้อำเภอโพไซเฮา เสียงอาจจะดังแน่เด้อครับ แต่